สวัสดีค่ะพี่น้องว่าด้วยเรื่องของความคิด บ่สามารถที่จะเว้าหรืออธิบายได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้าฮอดเรื่องลูกเนาะพี่น้อง ลางคนเนี่ยเห็นเรามีลูกคนเดียวก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่มีอีก ก็มีปัญญาเลี้ยงอยู่แหม เป็นหยังคือบ่เอาอีก ข่อยอยากถามแหน่ว่า การที่มีลูกหนึ่งคน สองคน สามคน มันบ่ต้องใช้ความคิดติ สำหรับข่อยอะ ข่อยมีความรู้สึกว่าการที่สิมีลูกเราต้องพร้อมอีหลี พร้อมในการรับภาระทุกอย่าง พร้อมที่จะให้อนาคตที่ดีกับลูกได้ทุกด้าน การที่ข่อยมีลูกคนเดียว ข่อยรู้ดีว่า รู้ดีว่าค่าใช้จ่ายต่อเด็กหนึ่งคนมันหลาย ค่าทางจิตใจอีกพี่น้อง สมมุติว่าถ้ามื้อนี้ข่อยมีลูกเพิ่ม ลูกของข่อยก็สิมีความรู้สึกว่าเขาถูกแย่งความรัก มีคู่แข่ง ข่อยมีความรู้สึกแบบนี้เดะ แล้วข่อยอะเป็นคนที่ บอกจั่งใดล่ะ คือแบบว่าปันใจบ่เป็นแหมพี่น้อง ย้านการปันใจ ย้านแบบ ย้าน ย้านลูกว่าเรารักลูกบ่เท่ากันนู่นนี่นั่น คือความกลัวของเจ้าของดอก มันคือความย้านของเจ้าของว่า เออ ย้าน ย้านมีลูกหลายคน แล้วมื้อหนึ่งลูกเราว่ารักเขาบ่เท่ากัน ผู้นั้นได้นี่ ผู้นี้คือบ่ได้นั่น ผู้นั้นอันนี้ อันนี้ อันนั้น มันเฮ็ดให้เราเครียด ข่อยมีความรู้สึกว่าการมีลูกคนหนึ่งต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเยอะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการเรียน การใช้ชีวิต การเล่น กิน นอน แล้วซุมื้อนี้มันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์ เจ้าคิดเบิ่งว่าถ้าสมมุติอย่าง อย่างข่อยเนี่ยมีลูกคนหนึ่งเนาะ ข่อยจำได้เลยว่าแพมเพิร์สเดือนหนึ่งอะ หมดประมาณพันหนึ่งสองพัน แพมเพิร์สนะ ค่าแพมเพิร์ส ค่านม นมเดือนหนึ่งสิได้ประมาณสองกล่อง สี่พันแล้วอะ นมกับแพมเพิร์สอะ ตั้งแต่น้อยน้อยเลยเดะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาแหน่ หลังจากห่างหายกับนมกับแพมเพิร์สขึ้นมาก็เรียน ค่าเทอม ค่ากิน ค่าของเล่น เวลามีงานค่าเสื้อผ้าในแต่ละฤดูกาลก็ อ่า แล้วก็ค่าหมอ เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วย บางทีมัน มันเป็นสภาวะที่ว่า ไปโรงพยาบาลรัฐ เขาบ่เฮ็ดให้ได้ดังใจเรา อ่า มันก็มีแบบว่าไปคลินิก ไปพ่นปอด เพราะว่าลูกปอดบ่ค่อยดี ก็ไปพ่นปอด ไปพ่นยาขยายปอด อิหยังประมาณเนี้ย คือมันมีค่าใช้จ่ายยิบย่อยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับว่าไปโรงหลอกโรงเรียนจั่งซี้ก็คือใช้เงิน เดี๋ยวนี้ลูกหกขวบแล้ว ข้อยคิดว่าบ่หมดบ่ต่ำกว่าล้านอะ เจ้าคิดเบิ่งว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเลี้ยงตั้งแต่ออกจนหกขวบ บ่แม่นค่าใช้จ่ายน้อยน้อยเลยเดะ แล้วคิดดูว่ามีคนที่สองก็คือคูณเข้าไป ถ้ามื้อหนึ่งอย่างเดี๋ยวนี้เรามีลูกคนเดียว เราทุ่มเทให้เขาได้ทั้งหมด เออ สมมุติมีร้อยหนึ่ง เราให้เขาได้ร้อยหนึ่ง แล้วอยู่อยู่เราไปมีน้อง อันนี้คิดในมุมเราเดะ เราไปมีน้อง เขาที่เคยได้ร้อยหนึ่งกลับได้ห้าสิบ มันย่อมมีความบ่พอใจเกิดขึ้นแหละ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการสอนของเรา แต่ว่าบางคนน่ะ ต่อให้สอนดีขนาดไหน มันก็มีการเปรียบเทียบอยู่ดี ตามที่ข้อยเห็นหลายหลายเรือนหลายหลายช่อง เนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ข้อยอะบ่อยากมีลูกหลายคน แล้วข้อยมีความรู้สึกว่าพอข้อยแก่เฒ่าไป ข้อยรู้ ข้อยคิดว่าลางเทื่อลางครอบครัวมีลูกหลายคน ลูกก็เกี่ยงกัน เกี่ยงกันในการดูแล บ่แม่นว่าแย่งกันดูแลนะ เกี่ยงกัน ตอนนั้นน่ะ สถานการณ์จิตใจเราคงจะบอบช้ำน่าดู แล้วบางทีลูกดูแลดีเกิน แย่งกันดูแลก็ลำบากใจบ่รู้สิไปกับไผ ไปกับผู้นี้ก็ว่ารักผู้นี้หลายกว่า ไปกับผู้นั้นก็ว่ารักผู้นั้นหลายกว่า เนี่ยคือความกังวลใจของข้อย ข้อยบ่ทันเฒ่าเดะ แต่ข้อยคิดล่วงหน้าไว้หมดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าลูกปฏิเสธการเลี้ยงดูเรา หาลูกคนเดียวเราก็ทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นเนิ่นว่าถ้าสมมุติเขาบ่เบิ่งก็คือบ่เบิ่ง แต่ว่าถ้าลูกหลายคนมันก็ต้องมีความหวังอยู่แล้ว มันต้องมีสักคนล่ะ แล้วถ้ามันบ่มีล่ะ เราคงสิช้ำน่าดูอะ อันนี้ในมุมมองของข้อยเดะ ในมุมมองที่ว่ามองลูกมองเต้านะ เพราะว่ารู้สึกว่าซุมื้อเนี่ยมันคาดหวังกับอิหยังบ่ได้เลย นอกจากตัวของเจ้าของเอง ลางเทื่อเห็นผู้เฒ่าเพิ่นงกงกเงินเงินหาเงินเลี้ยงหลานด้วยซ้ำไปพี่น้อง ลูกเต้าเดาได้ได้มาหลายคนก็คือเก่า ได้มาหลายคนเผลอเผลออะทิ้งหลานไว้ให้หลายกว่าเก่าอีก สมมุติแม่หนึ่งก็สองคนแล้ว แม่หนึ่งสองคนสามคน ทิ้งมาจักสามแม่ อ่ะหนึ่งพอจั่งใดก็ช่าง อ่ะลูกสามคนทิ้งมาสาม ทิ้งหลานมาคนละสามกับเก้าคนแล้ว ตาย ข้อยคิดว่าลูกข้อยคนเดียว ท้องยังมากก็สามคน อ่ะกูเลี้ยงหลานสามคนรอดตายไป เนาะคิดคิดแบบคิดที่แบบว่าแตกแหวกแนวคนอื่นหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามีลูกหลายคนก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้องลางคนลูกเพิ่นค้ำลูกเพิ่นคูณก็ดี เนาะ มรดกจัดสรรปันส่วนดีๆลูกบ่ทะเลาะกันอะก็ดี แต่ว่าหั้นผู้ลางคนอย่างเราเนี่ยมรดกบ่ได้หลายอ่ะมีที่ดินสองไร่มีที่ดินไร่ครึ่งลูกสิแบ่งกันจั่งใดสำหรับข้อยนะมุมมองของข้อยเออมีเรือนอยู่หลังหนึ่งจั่งซี้สิให้ผู้ใดก็ต้องคิดมากสิให้ผู้ใดก็คิดยาก เออข้อยก็เลยตัดสินใจว่าข้อยมีลูกคนเดียวดีกว่าข้อยมีอิหยังส่ำใดข้อยก็ให้เขาส่ำนั้น เออรักดูแลเท่าใดข้อยก็ทุ่มให้เขาส่ำนั้น คือมีคนเดียวบ่ต้องคิดอิหยังหลายบ่ต้องคิดถึงผู้นั้นบ่ต้องคิดถึงผู้นี้ก็คือทุ่มที่ลูกผู้เดียวนี่ผู้เดียวเลย ในอนาคตความรักที่เราให้เขาไปเต็มร้อยเนี่ย เขาสิบ่ตอบกลับเราก็ถือว่าเราเต็มที่กับเขาแล้วเรามันคือความรับผิดชอบของเราเราเต็มใจที่จะมีเขาแล้ว ถ้าวันหนึ่งเขาบ่เต็มใจที่จะมีเราเราก็ต้องยอมรับความจริงเราก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ย อาจสิมีจุดบกพร่อง หรือรักเขามากเกินไป หรือตั้งความหวังกับเขามากเกินไปทำให้เขาบ่สามารถอยู่กับเราได้หรือว่าด้วยหน้าที่ด้วยภาระด้วยหยังของเขาก็ว่าไป ตอนนั้นก็คือว่าเป็นสภาพที่ต้องยอมรับแล้ว แต่ว่าข้อยมีความรู้สึกว่าลูกจักคนก็มีค่าส่ำกัน แต่บางคนอาจสิรู้สึกว่ามีหลายอะดีเพื่อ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 คำว่าเพื่อ แต่ว่าตอนนี้เราตอนนี้เรายังสาวเนี่ยเราก็ต้องแบกรับต่อไป เพราะว่าการมีลูกหลายค่าใช้จ่ายก็หลายขึ้น หลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามตามอายุของเด็กน้อย เออ เด็กน้อยมื้อหนึ่งเขาก็ต้องเป็นวัยรุ่น มื้อหนึ่งเขาก็ต้องมีเพื่อน มื้อหนึ่งเขาก็ต้องมีสังคม แต่สิ่งที่เราสิเฮ็ดได้เราก็คือต้องอัดฉีดเขาในทุกด้าน เรียนเราก็ต้องอัดฉีดเขาแม่นบ่เราก็ต้องให้เงินไปโรงเรียน เงินค่าเทอมใหญ่ขึ้นมาแหน่มันก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์เอ้าต้องของมันต้องมี มอเตอร์ไซค์โทรศัพท์ ค่าอั่นใช้จ่ายอื่นๆเครื่องสำอาง เสื้อผ้าโน่นนี่นั่น เขาไปมีแฟนเผลอๆเขาก็หิ้วแฟนกลับมาให้เราเลี้ยงอีก มันก็มี เออบ่แม่นว่ามันบ่มี มันมี ก็เลยต้องคิดหลายลางคนก็เออจั่งซั้นจั่งซี้ก็เออขี้คร้านตอบเนาะพี่น้อง เออ ผู้ใดคิดคล้ายคล้ายข้อยแหน่ แต่ว่าถ้ามีเพิ่มโดยที่เขามาเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาใช่ไหมเราก็ต้องพยายามขวนขวายอนาคตให้เขา แต่เมื่อตอนนี้เราเลือกได้เราปิดอู่ได้เราก็ปิดอู่เราเอาที่เหมาะสม เพราะว่าลูกคนหนึ่ง แม่คนหนึ่งอะพ่อคนหนึ่งเลี้ยงไหว แต่ถ้าลูกสองลูกสามสิให้ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือว่าเลี้ยงคนอื่นมันก็เป็นไปได้ยาก แล้วเราก็บ่มีเงินเก็บไปในอนาคตของเรา เราบ่สามารถรักตัวเองได้ เออ เก็บเงินบ่ได้ เพราะว่าเอาไปทุ่มกับลูก ลูกหลายก็ทุ่มหลาย บัดนี้ถ้าเขาบ่เลี้ยงตอนนั้นลำบากนะ เออ ลูกหนึ่งทุ่มลูกห้าบาท มีเงินร้อยหนึ่งทุ่มลูกไปยี่สิบบาทสามสิบบาท ที่เหลือก็กินอยู่อย่างอยาก แล้วก็เก็บ อันนี้คือมุมมองของข่อยนะ เห็นแก่ตัวบ่?